วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลบ้านแหวน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานพระราชทรัพย์เริ่มแรก การดำเนินงานประสบผลดี จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์เพิ่ม เพื่อจัดตั้งเป็นกองทุนหมุนเวียน พร้อมทั้งพระราชทานชื่อโครงการ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดให้โครงการศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคล้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันมีพื้นที่ดำเนินการสองแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ คือสถานีวิจัยและฝึกอบรมบ้านไร่อำเภอหางดง และพื้นที่หน่วยฝึกอบรมยางคลามอำเภอดอยหล่อ ทั้งนี้ผลสัมฤทธิ์การดำเนินงานในด้านการวิจัย ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หน่วยงานราชการ และภาคเอกชน ดำเนินงานด้านการศึกษาทดลองวิจัย เกี่ยวกับสรีรวิทยาการบังคับการออกดอก การขยายพันธุ์พืช เทคโนโลยีการผลิต และการปรับปรุงพันธุ์ไม้ดอก เพื่อสร้างองค์ความรู้ด้านไม้ดอก และถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับประชาชนทั่วไป การดำเนินการพัฒนาพันธุ์ไม้ดอกทั้งหมด เก้า ชนิดได้แก่พืชกลุ่มกระเจียวและปทุมมา แกลดิโอลัส บานชื่น ว่านสีทิศ กล้วยไม้ หงเหิน ดาหลา แอสเตอร์ และสตรอเบอรี่ ผสมพันธุ์แบบดั้งเดิม และชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ ให้เกิดพันธุ์พืชใหม่ เพื่อสร้างทางเลือกใหม่และเพิ่มโอกาสด้านการตลาดให้แก่เกษตรกรผู้ปลูก ส่วนงานด้านการขยายผลสู่ราษฎร ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ และสนับสนุนพันธุ์พืชใหม่ เพื่อส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎร สิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศ จำนวน ยี่สิบหก กลุ่ม สมาชิกกว่า สี่ร้อย ราย อาทิ ภาคใต้ ดำเนินงานร่วมกับสำนักงานจังหวัดยะลา และสำนักงานจังหวัดนราธิวาส ส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการผลิตไม้ดอกเมืองหนาว และไม้ดอกชนิดใหม่ให้แก่ราษฎรในพื้นที่ เช่นการพัฒนาพันธุ์พืชใหม่ ได้แก่ ลูกผสมปทุมและกระเจียว สายพันธุ์ที่ขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์พืชและคุ้มครองพันธุ์พืช ที่นำไปส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎร ส่วนงานวิจัยด้านสรีรวิทยาการผลิตพืชเศรษฐกิจศูนย์ ได้วิจัยสตรอเบอรี่ ควบคุมปัจจัยการผลิตในโรงงานผลิตพืช งานวิจัยการผลิตวาซาบิ ขณะนี้ดำเนินงานแล้วร้อยละหกสิบ และงานวิจัยการเก็บรักษาทิวลิป เพื่อเก็บหัวดอกทิวลิป ให้ปลูกตามช่วงเวลาที่กำหนดได้ ศูนย์แห่งนี้ดำเนินงานตามแนวพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้มาอย่างต่อเนื่อง เกิดการขยายผลสู่ประชาชน แพร่หลายตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาท แก่คณะทำงานและบุคลากรศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่
การตลาด เพราะว่าอย่าง ตอนที่
อันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป
มาดูก็รู้สึกชื่นชมที่ ทุกๆท่านได้ รักษา แนวพระราชดำริที่ ทรง มี มาตั้ง เป็นเวลานานมากนะครับสี่สิบกว่าปีก็ยังทำแล้วก็ขยาย ให้ ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นสมดัง พระบรมราโชบายที่จะให้ เรื่องนี้เป็นประโยชน์แก่ ประชาชน ทั่วทั่วทั่วๆไปด้วย
จากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายสุมิตรเพชราภิรัตน์ นายกสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำคณะกรรมการสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่และคณะกรรมการการจัดงาน การวิ่งการกุศลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เชียงใหม่มาราธอน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ หก เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดงาน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี